เราจะมาบันทึกรายการที่ 13 มกรานะคะ บริษัทได้รับสินค้าจากบริษัท LV จำกัด ครบตามจำนวนที่ได้รับสั่งซื้อไว้ตามใบสั่งซื้อเลขที่ 000001 ได้รับใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้เลขที่ 5001 นะคะ เข้าที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า Workflow เข้าที่ Invoice สินค้า BR หรือ BI นะคะ เลือกที่ 1.2 ซื้อเชื่อ กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่ม เลขที่ให้ใส่เป็น 0002 นะคะ เปลี่ยนวันที่เป็น 130158 ผู้ขายให้ใส่จุด Enter นะคะ เลือกที่ S1 นะคะ บริษัท LV นะคะ เปลี่ยนจาก N เป็น Y นะคะ ให้เลือกที่ค้นระบุเป็นใบนะคะ เลขที่อ้างอิงให้ใส่จุด Enter กดเลือกนะคะ กดโอเค เสร็จแล้วเราก็กด F10 บันทึกนะคะ ค่ะ เราจะได้ฝั่งด้านเดบิตซื้อเชื่อ 40,194 บาท แล้วก็ฝั่งเดบิตภาษีซื้อ 2,813 บาทจุด58 สตางค์นะคะ แล้วก็ฝั่งด้านเครดิตเป็นเจ้าหนี้การค้า จะเท่ากับ 43,007 บาทจุด58 สตางค์ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กด F10 บันทึกนะคะ เราไม่พิมพ์เราก็กด No นะคะ